ผู้ค้าขายออนไลน์จะต้องรู้ก็คือ 1 หน้าที่ของผู้มีเงินได้ที่จะต้องเสียภาษีเนี่ยคือใครบ้าง มีเราด้วยหรือเปล่า 2. นโยบายการขยายฐานภาษีของกรมสรรพากรทุกวันนี้เป็นยังไง วางแผนภาษีแบบไหน 3. การประเมินภาษีของเจ้าพนักงาน เจ้าพนักงานจะประเมินภาษีเรายังไง ก็เอาข้อมูลจากไหนมาประเมินเรา เรื่องที่ 4 วันนี้ที่จะคุยกันขั้นตอนการประเมินของเขาเป็นยังไง เราจะเตรียมตัวไปเจรจากับเจ้าหน้าที่อย่างไรบ้าง สุดท้ายแล้วเนี่ยเจรจาไม่สำเร็จขั้นตอนก็จะไปสู่ศาลภาษีอากร ถ้าเราไม่ชำระไม่จ่ายก็อาจจะมีถึงขั้นฟ้องร้องกัน ผู้มีเงินได้เนี่ยหมายถึงใครก็หมายถึงทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับที่มีเงินได้เนี่ยจะต้องมีหน้าที่ต้องยื่นแบบเสียภาษีแล้ว แม้ไม่มีเงินจะต้องชำระเนี่ยฉะนั้นวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการขายของออนไลน์เนี่ยเราถือว่าเป็นเงินได้ 40 วงเล็บ 8 หลายคนก็คงฟังกันมาจนบ่อยแล้วนะครับผมก็มาขยับแค่ 40 วงเล็บ 8 แล้วกันความจริงมันมี 1 ถึง 8 แต่ถ้าค้าขายออนไลน์เราก็ตีว่า 40 วงเล็บ 8 40 วงเล็บ 8 เนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นคนโสดเนี่ยคุณมีเงินได้ 60,000 บาท คุณก็ต้องยื่นแบบภาษีแล้ว 60,000 บาทนี่ความจริงยังไม่ต้องเสียภาษีนะแต่ว่าคุณต้องยื่นแบบและนี่คือหน้าที่ของคนไทยทุกคนผู้มีเงินได้ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของห้างหุ้นส่วนสามัญไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของกองมรดก ถ้ามีคู่สมรสแล้วก็ 120,000 แต่ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญกองมรดกก็ 60,000 เท่านั้นเองอันนี้คือหน้าที่แรกต่อมาก็บอกว่าเอ๊ะแล้วยื่นยังไงสำหรับ 40 วงเล็บ 8 เนี่ยเรายื่นปีละ 2 ครั้งสำหรับบุคคลธรรมดานะครับครั้งแรกเราก็จะยื่นครึ่งปีก่อนยื่นภายในวันที่ 30 กันยาก็ยื่นภงด94 แล้วหลังจากนั้นพอสิ้นปีก็ยื่นอีกครั้งหนึ่งภายในวันที่ 31 มีนาของปีถัดไปก็คือรายได้ตั้งแต่ 1 มกราคมถึงธันวาเนี่ยของปี 64 เนี่ยเราต้องยื่นภายใน 31 มีนาของปี 65 นั่นก็คือภงด90 แล้วบุคคลธรรมดาเนี่ยมีฐานภาษีทั้งหมด 7 ขั้นบันไดพวกเราคิดกันอัตราก้าวหน้าตั้งแต่ 5% ไปจนถึง 35% ฉะนั้นวันหนึ่งเวลาเราค้าขายได้เงินเยอะแยะแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมาสู่เรื่องของการวางแผนว่าเอ๊ะเราจะยังอยู่ในรูปแบบบุคคลธรรมดาห้างหุ้นส่วนสามัญหรือจะอยู่ในรูปแบบของนิติบุคคลดีซึ่งถ้าเป็นนิติบุคคลเนี่ยฐานภาษีสูงสุดเนี่ยมันอยู่แค่ 20% เองแต่บุคคลธรรมดาเนี่ยมันทะลุไปถึง 35% ทีนี้เรามาดูเรื่องที่ 2 ว่านโยบายการขยายฐานภาษีของกรมสรรพากรเนี่ยซึ่งเขาก็ประกาศให้ทราบในทางสาธารณะด้วยนะอธิบดีเองนะครับข่าวประชาสัมพันธ์ของกรมสรรพากรเองก็บอกว่าจะขยายฐานจะขยายฐาน มีการใช้ Big Data เข้ามามีการใช้ AI เข้ามาซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีผู้เสียภาษีประมาณ10 ล้านคนจะขยายฐานเนี่ยให้เป็น 13 ล้านคนด้วยฐานข้อมูลที่ทุกวันนี้เนี่ยผู้เสียภาษีหรือบุคคลธรรมดาเองเนี่ยเป็นคนที่กรอกข้อมูลเหล่านั้นให้กับสรรพากรเองโดยที่อาจจะไม่รู้ตัวเช่นโครงการคนละครึ่งไปลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับบางคนก็รับเงินเพราะว่างงานบางคนก็รับเงินเพราะหยุดกิจการไอ้คำว่าหยุดกิจการเนี่ยแสดงว่าคุณไปลงฐานข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วว่าคุณประกอบร้านค้าอยู่ตรงนั้น นะครับเปิดร้านอาหารอยู่ตรงนี้วันนี้รายได้ลดลงเลยไปขอรับเงินช่วยเหลือ ฉะนั้นข้อมูลทุกอย่างที่คุณกรอกเนี่ยฐานเหล่านี้ก็สู่กรมสรรพากรเช่นกันอีกที่สำคัญไม้เด็ดของกรมสรรพากรก็คือการที่มีกฎหมายนะครับให้ธนาคารเนี่ยส่งข้อมูลให้กับกรมสรรพากรถ้าใครมีรายการเดินบัญชีฝั่งรับเนี่ยนะครับตั้งแต่400รายการและมีจำนวนเงินมากกว่า2ล้านบาทเนี่ยก็ธนาคารจะส่งข้อมูลให้กับกรมสรรพากรนั่นหมายความว่าเมื่อธนาคารส่งข้อมูลให้กรมสรรพากรและนโยบายขยายฐานภาษีเนี่ยทุกคนจะต้องมีจดหมายจากสรรพากรถ้าคุณไม่ได้ยื่นแบบนะหรือถึงไม่มีจำนวนเงินถึง2ล้านบาทนะครับไม่เกิน2ล้านบาทแต่ถ้าคุณมีรายการเดินบัญชีนะฝั่งขารับต่อปีเนี่ยเข้ามาที่ 3,000 รายการเนี่ยธนาคารก็ส่งข้อมูลให้กับสรรพากรเช่นกันนั่นก็แสดงว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยโอนเงินเข้ามานะครับถึง 3,000 รายการแม้ไม่เกิน2ล้านบาทเนี่ยฐานเลขที่บัญชีผมก็ถูกส่งให้กรมสรรพากรเช่นกันเขาเรียกว่าเครื่องไม้เครื่องมือของสรรพากรพูดมาเนี่ยมันแค่เครื่องมือบางส่วนเท่านั้นเองไม่ว่าจะเป็นการออกตรวจไปนั่งที่ร้านอาหารเลยโอ้โหช่วงคนเยอะๆคุณจ่ายเงินสดใช่ไหมฉันถ่ายเก็บเอกสารไว้หมดแล้วเพราะคุณไม่รู้หรอกว่าคนที่มานั่งทานนั้นคือสรรพากรหรือเปล่าฉะนั้นอย่าได้นิ่งนอนใจนะครับอย่าคิดว่ารอดฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเรามีเงินได้ที่ดีเราทำให้ถูกต้องซะดีกว่าหรือการตรวจสอบสินค้าคงเหลือนะครับถ้าเกิดว่าเป็นค้าขายออนไลน์หรือแม้แต่การตรวจยันใบกำกับภาษีคือตรวจยันใบกำกับภาษีจากไหนก็จากคนที่ขายของให้เราว่าเอ๊ะคุณขายมาให้นายจอมเยอะแยะเนี่ยขายให้นายจอมตั้งเยอะออกใบกำกับภาษีแต่ผมก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรนะเพราะผมขายออนไลน์แล้วผมไม่ได้ออกอะไรสักสิ้นเขาก็ตรวจยันมาจากฝั่งขายก็ได้หรือมาจากคู่ค้าไม่ว่าจะเป็นใบกำกับภาษีหรือยอดขายจากคู่ค้าเราฉะนั้นนี่ก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมืออีกอันหนึ่งหรือสอบยันจากภาษีหักหน้าที่จ่ายซึ่งบางทีเราไปรับงานไว้คนอื่นหักเราไว้อีกฝั่งหนึ่งมาเจอเราเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของตรวจจากเว็บไซต์การขายออนไลน์เนี่ยทุกวันนี้ผมมั่นใจว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เปิดดูทุกเว็บไซต์แหละ หรืออีกช่องทางหนึ่งคือเมื่อไหร่ที่มีการขอคืนภาษีก็จะมีการถูกตรวจสอบฉะนั้นนโยบายการขยายฐานภาษีของกรมสรรพากรอย่างที่ผมบอกนะครับว่าวันนี้รอดยากพวกเราที่เป็นนักบัญชีเองนะครับต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจลูกค้าหลายคนก็ยังไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาแต่เมื่อเห็นโลงศพแล้วเนี่ยหลั่งน้ำตาก็สายเกินไปเรื่องที่3นะครับก็เรื่องของการประเมินจากเจ้าหน้าที่เรารู้แล้วนะครับว่าใครเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีเพราะว่าถ้าไม่เสียเขาก็มีนโยบายขยายฐานต้องมีหลายช่องทางที่เก็บข้อมูลฉะนั้นเมื่อเราไม่ได้เสียภาษีไว้นะครับเราบอกว่าเราไม่รู้เราไม่ทราบก็จะมีการถูกประเมินภาษีผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับลูกค้าผมเนี่ยก็มียอดขายอยู่เนี่ย100 ล้านในปี 2560 ปรากฏว่าที่ตรวจเจอเนี่ยนะครับเพราะไปตรวจฝั่งของคนที่ค้าขายกับเราซึ่งเขาไปลงไว้เป็นค่าใช้จ่ายเขาก็ตรวจกลับมาทางเราในบัญชีมีเงินเข้ามา100 กว่าล้าน100 ล้านตั้งแต่ปี 60 แล้วลูกค้ารายนี้เนี่ยไม่เคยยื่นแบบมาก่อนปกติแล้วเนี่ยพวกเราก็ทราบดีใช่ไหมครับว่าการที่จะถูกประเมินหรือว่าเรียกตรวจสอบย้อนหลังเนี่ยอำนาจเจ้าพนักงานเนี่ยมีอำนาจเพียงแค่2ปี นับแต่วันที่ยื่นแบบแต่กรณีที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยนะครับลูกค้ารายนี้เนี่ยนะครับไม่เคยยื่นแบบภาษีเลย ก็มีอำนาจการตรวจสอบได้ถึง10ปีเห็นไหมครับว่าเนี่ยด้วยความที่เราไม่รู้ ถ้าเรารู้บางทีเราก็อาจจะยื่นไม่ตรงแต่เรายื่นไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็มาไม่ถึงปี60นะมันก็ตรวจย้อนหลังไปจากปี64ก็63 62เท่านั้นเองแล้วไม่ได้เรียกเก็บ VAT สินค้าเขาเนี่ยเป็นสินค้าที่มี VAT ก็โดนประเมินภาษีไป7ล้านบาทแล้วก็โดนเบี้ยปรับอีก2เท่า14ล้านโดนเงินเพิ่มอีก 1.5% นะครับเอา7ล้านคูณด้วย36เดือนอีก3ล้าน7รวมแล้วเฉพาะภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย24ล้าน7แสน8หมื่นโทษมันหนักจริงๆนั่นก็คือภาษี VAT แต่อย่าลืมว่ายังโดนภาษีอีกตัวนึงก็คือภาษีบุคคลธรรมดาใน100ล้านเนี่ยเนื่องจากคุณไม่ได้จัดทำบัญชีเขาก็เลยให้หักเหมา 60% หักเหมา 60% 60 ล้านคุณก็มีเงินได้ก่อนหักลดหย่อนอยู่40ล้าน หักลดหย่อนแล้วยังไงมันก็ได้ไม่เยอะ ผมลองคำนวณภาษีเล่นๆเอา40ล้านคูณภาษีอัตราก้าวหน้าไปจนถึง 35% เนี่ย จะเสียอยู่ภาษีอยู่ที่ประมาณ13ล้าน5แสนรวม VAT รวมภาษีบุคคลเราจะเสียภาษีอยู่ประมาณ38ล้านคุณขายของ100ล้านคุณมีภาษี38ล้านนะครับหลายคนยังบอกว่ายังไกลตัวน่ะเจอแล้วค่อยไปเคลียร์เจอแล้วค่อยไปว่ากันไม่จริงนะครับสิ่งที่สำคัญคือเราต้องเตรียมตัวมากกว่า เรื่องต่อมาก็คือขั้นตอนการประเมินของเจ้าหน้าที่เขาก็ออกหมายเรียกสิ่งที่บุคคลธรรมดาหรือผู้ค้าขายออนไลน์จะต้องทำก็คือนำเอกสารมาชี้แจงมาตอบคำถามเอาเอกสารต่างๆที่สรรพากรเขามีข้อมูลอยู่แล้วเนี่ยเขาก็เอา statement ของคุณมาดูหรือเอาช่องทางที่คุณค้าขายผ่านออนไลน์มาดูมาให้คุณเห็นเลยแล้วคุณก็มาตอบปัญหาคือเมื่อคุณไม่เตรียมตัวเนี่ยคุณก็ตอบไม่ได้แต่สิ่งสำคัญคือผมแนะนำว่าควรพานักบัญชีไปด้วยนะครับนักบัญชีก็จะมีความเข้าใจเรื่องบัญชีเรื่องภาษีมากกว่าผู้ค้าออนไลน์นะครับนักบัญชีเองก็ต้องทำการบ้านนะครับว่าเรื่องนี้ควรจะยังไงเพราะเขาจะมีหนังสือมาก่อนสรรพากรเองเขาจะมีหนังสือว่าต้องเตรียมอันนั้นไปพบนะไปชี้แจงไปพูดไปคุยกัน หากคุณไม่ไปพบไม่ไปชี้แจงเนี่ยในเวลาที่กำหนดเวลาสรรพากรประเมินเป็นตัวเงินแล้วเนี่ยคุณจะไม่มีสิทธิ์อุทธรณ์เลยนะอันแนะนำเลยนะครับว่าอย่าหนี ต่อมาบอกเอ๊ะไม่ไปชี้แจงก็ไปสู่ขั้นตอนศาลเมื่อประเมินต้องเสียภาษีแล้วเนี่ยกรมสรรพากรก็จะฟ้องต่อศาลศาลภาษีอากรซึ่งศาลภาษีอากรเนี่ยนะครับอยู่ในกรุงเทพเท่านั้นนะครับถ้าผู้เสียภาษีผู้ค้าขายออนไลน์เนี่ยอยู่ต่างจังหวัดคุณก็ต้องเดินทางมากรุงเทพเพื่อสู้คดีมาตั้งทนายกันหลังจากนั้นก็ไปที่ศาลล้มละลายกลางก็อยู่กรุงเทพอีกไม่มีเงินชำระภาษีเขาก็มีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ก็เสียสิทธิ์หลายอย่างผู้ค้าขายออนไลน์ไม่สามารถออกนอกประเทศได้ถ้าคุณจะออกจากประเทศเราไปติดต่อค้าขายที่ต่างประเทศเนี่ยคุณต้องขออนุญาตต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก่อนแล้วก็ถูกอายัดถ้าคุณมีที่ดินก็ไม่สามารถโอนไปให้ใครได้ต้องเสียภาษีก่อนจะขายก็ไม่ได้แล้วถ้ามีเงินในบัญชีเงินฝากธนาคารที่เป็นชื่อคุณก็ถูกอายัดไว้หมดถ้าเป็นมรดกได้รับมรดกมาก็ถูกอายัดเช่นเดียวกันจนกว่าจะมีการจ่ายภาษีให้ครบถ้วน หนักๆเลยนะครับเจตนาเลี่ยงภาษีที่ชัดเจนเผลอๆบางทีออกแบบกับภาษีอีกนั่นก็ไปถึงศาลอาญาทีเดียวเชียว ทีนี้มาสู่ว่าเอ๊ะแล้วไม่อยากโดนย้อนหลังล่ะวันนี้ก็ต้องหาความรู้แล้วครับเมื่อมีเงินได้ก็ต้องศึกษาอยากจะทำธุรกิจก็ต้องศึกษาเรื่องภาษีควบคู่กันไปด้วยพึงระลึกอยู่เสมอว่าสรรพากรเนี่ยคือหุ้นส่วนธุรกิจไม่ว่าคุณจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลเมื่อไหร่ที่มีเงินได้ถ้ามีกำไรฉันต้องแบ่งหุ้นส่วนคนหนึ่งคนนั้นก็คือสรรพากร2ก็คือถ้าไม่อยากโดนย้อนหลังก็คือต้องทำบัญชีให้ครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องทำไว้ก่อนเลยครับเมื่อเรามีหน้าที่ยื่นแบบเสียภาษีเนี่ยนะครับอย่าคิดว่าไม่สำคัญทุกครั้งที่ยื่นแบบจะต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องของแบบอีกครั้งหนึ่งเสียเวลานิดนึงเอาคนที่มีความรู้มาช่วยนั่งประกบซิเอ๊ะพี่ยื่นอย่างนี้อาจารย์จอมหนูยื่นอย่างนี้จะถูกไหมมีตัวไหนไหมคะที่น่ากังวลดูให้ดีซะก่อนว่ายังมีสิทธิ์ความเสี่ยงอยู่ในสิ่งที่ยื่นไปหรือเปล่าต่อมาก็ถ้าบอกว่าไม่อยากโดนย้อนหลังก็คือหลีกเลี่ยงการขอคืนภาษีแต่ถ้ามันมีภาษีต้องขอคืนจริงก็ไม่จำเป็นก็ขอคืนไปก็เก็บเอกสารให้ครบถ้วนนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับผู้ค้าขายออนไลน์เนี่ยก็คือทำบัญชีนะครับแล้วเรื่อง VAT เนี่ยสำคัญเมื่อไหร่ที่เกิน1.8 ล้านเนี่ยอันนี้คุณต้องไปเรียกเก็บจากผู้ซื้อสินค้าเรานะครับเพียงแต่ว่าด้วยความที่ไม่รู้เนี่ยพอไม่ได้เก็บเนี่ยกลายเป็นภาระของเราและโดนเบี้ยปรับอีกการที่ไม่อยากโดนย้อนหลัง 1 ศึกษาเรื่องภาษีนะครับ2ทำบัญชีให้ครบถ้วนนะครับแล้วมาหักค่าใช้จ่ายกันตามจริงเมื่อไหร่ที่มี VAT ศึกษาให้ดีว่า VAT ฉันต้องทำยังไงต้องยื่นแบบมีหน้าที่ต้องยื่นแบบมีหน้าที่ต้องยื่นภาษีขายมีภาษีซื้อก็เอามาเครดิตได้เนี่ยง่ายๆเลยนะครับ